สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะเป็นวิดีโอสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานทางภาษาอังกฤษมาเลยนะคะ พอมาเริ่มเรียนภาษาดัตช์ก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ทีนี้เรามาพูดถึงในภาษาดัตช์นะคะ ประโยคพื้นฐานนี้จะเริ่มจากส่วนประกอบคือประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ ประโยคพื้นฐานของภาษาดัตช์นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบคือ onderwerp คือประธานนะคะ แล้วก็ werkwoorden แล้วก็ส่วนอื่นๆของประโยคด้วย werkwoorden คือคำกริยานะคะ การกระทำของประธาน ประธานนี่ก็คือคนสัตว์ หรือบางทีก็เป็นสิ่งของก็ได้นะคะ ประธานของประโยคนั้นนะคะ onderwerp แล้วคำที่ใช้เป็นประธานคือ persoonswoorden นะคะ ใช้คำแทนชื่อ ik jij u hij zij นะคะ อันนี้เป็นประธานที่เป็นคนเดียว ประธานที่เป็นพหูพจน์คือมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปเนี่ย หรือมากกว่าสัตว์หนึ่งตัวขึ้นไปนี่ก็จะเป็น wij jullie u zij นะคะ แล้วคำว่า jij บางทีเขาจะเรียกว่า je หรือว่า zij บางทีเรียกว่า ze นะคะคำว่า zij เนี่ยแปลได้สองอย่างนะคะ คือ zij หล่อนผู้หญิงคนนั้น หรือว่า zij ze พวกเขานะคะ wij we พวกเรา หรือว่า jullie พวกคุณ แล้วก็ u คำว่า u นี้ก็แปลได้สองอย่างคือ u คนเดียว หรือว่า u ท่านทั้งหลายนะคะ แล้วการออกเสียงคำว่า u ยายดาวก็เคยพูดไปแล้วนะคะในวิดีโออื่น จะทำปากอมๆ แล้วก็เหมือนกับมีตัววอแหวนอยู่ด้วยนะคะอะวือย่างนี้นะคะอะวืแล้วก็อุทำเร็วๆ พูดเร็วๆก็จะเป็นอุนะคะทำปากมันก็จะผิวปากนะคะอมๆ แล้วทำลิ้นด้วยหอๆเหมือนตอนเราเตรียมจะผิวปากนะคะ แล้วก็พูดคำว่าอุนะคะ แล้วถ้าคำที่บอกว่าตัว u กับตัว w อยู่ด้วยกันนี่แปลว่า u ของท่านนะคะ ก็ทำปากแบบเดียวกัน แล้วก็เติมวอแหวนเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็เป็น u นะคะสระ u u นะคะวันนี้จะพูดถึงคำกริยานะคะ werkwoorden คือการกระทำของประธานนะคะ คำกริยาในภาษาดัตช์เนี่ยจะเปลี่ยนไปในทุกสถานภาพของประธานนะคะ คือคำกริยาที่ใช้คำว่า ik เขาจะเรียกว่า stam stam คือ stam ik จะใช้คำกริยาเรียกว่า stam คำกริยาที่ใช้คำว่า jij u zij hij จะเป็น stam บวกกับตัว t นะคะ แล้วคำกริยาที่ใช้กับ wij jullie zij จะเป็น stam บวกกับ en นะคะ ไม่ว่า stam บวก t หรือว่า stam บวก en นะคะ ก็จะมีข้อยกเว้นในบางคำนะคะ อันนี้เราจะพูดกันในวิดีโออื่นนะคะ วิดีโอนี้จะเกี่ยวกับคำที่เป็น stam แล้วก็บวก t บวก en นะคะ ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างของคำกริยานะคะ แถวแรกนี้ยีดาวจะพูดคำเต็ม เขาเรียกว่า hele werkwoord นี้เป็นคำกริยาที่ใช้กับพหูพจน์นะคะ ใช้กับ wij jullie u zij u ที่เป็นพหูพจน์นะคะ เขาเรียกว่า hele werkwoord นะคะ แถวที่สองจะพูดถึงคำกริยาที่เป็น stam หรือคำกริยาที่ใช้กับคำว่า ik ที่เรียกว่า stam นะคะ แล้วแถวสุดท้ายนี่จะเป็นคำกริยาที่ใช้กับคำว่า hij zij u jij นะคะ จะเป็น stam บวกกับ t นะคะ ส่วนคำแรกเนี่ยเป็น hele werkwoord จะเป็น stam บวกกับ en นะคะคำกริยาในภาษาดัตช์มีมากมายนะคะ แต่จะยกมาให้ดูตัวอย่างคร่าวๆ ที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ Wij, jullie, u, zij eten แล้วใช้กับคำว่าให้คือ eet แล้วใช้กับคำว่า jij, u, hij, zij คือ eet เหมือนกันนะคะ แล้วคำว่า zeggen zeg zegt จะแปลว่าพูด eten eet eet นี่แปลว่า กิน gaan Ga gaat แปลว่า ไป Leren leer leert แปลว่าเรียน Spreken spreek spreekt แปลว่าพูด Lopen loop loopt อย่าลืมตัว T นะคะ แปลว่าเดิน Lezen lees leest. Kijken kijk kijkt. Betalen betaal betaalt. Gebruiken gebruik gebruikt. Kopen koop koopt. Bijten bijt bijt. คำว่า bijten มีตัว T ตามท้าย ฉะนั้นแล้วคำว่า ik ก็ใช้คำว่า bijt เหมือนกัน แล้วก็คำ jij hij zij ก็ใช้คำว่า bijt เหมือนกัน แปลว่ากัด ไม่ใช่กัดหมานะคะ <laughs> กัดอันอื่น หรือหมากัดเราก็ได้ Trekken trek trekt. Trekken แปลว่า ดึง Zien see ziet เห็น Wachten wacht wacht คำนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ wacht มีตัว T อยู่แล้ว Stoppen stop stopt. Voelen voel voelt. Maken maak maakt. Wonen woon woont. Slaan sla slaat. Staan sta staat. Slaan แปลว่าตี sta แปลว่ายืน คำว่า woon แปลว่า อยู่อาศัยเนาะ maak จำ Wij wonen in Amsterdam. Ik woon in Groningen. Zij woont in Alkmaar. อย่างนี้นะคะ แล้วข้อยกเว้นเดี๋ยวยายดาจะพูดในวิดีโออื่นนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไปดูแค่นี้ก่อนนะคะ สั้นๆ เดี๋ยวจะงง พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ